กระดูกทับเส้นหรือว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นผ่าตัดดีไหมฟังคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนไข้ที่มีภาวะหมอนรองกระดูกนะคะเคลื่อนไปทับเส้นประสาทหรือว่าเจ้าตัวกระดูกขาวๆเนี่ยค่ะเขาเคลื่อนไปทับเส้นประสาทนะคะอันเนี้ย เป็นคำถามที่ถามเยอะมากเลยนะว่าจะผ่าตัดดีไหมวันนี้เราจะมาให้วิธีการนะลองสังเกตตัวเองเบื้องต้นนะคะว่าอาการที่เราเป็นเนี่ยควรจะต้องผ่าตัดไหมจากที่เรารู้จักคุณหมอหลายๆท่านนะคะที่เป็นคุณหมอผ่าตัดเกี่ยวกับกระดูกนะคะเขาก็จะพิจารณาดังนี้ค่ะอย่างแรกนะคะที่เขาจะพิจารณาหลักๆเลยนะคะก็คือว่าอาการชาของคนไข้ถ้าเกิดเป็นการกดทับของเส้นประสาทนะคะไม่ว่าจะเป็นที่คอหรือที่หลังอ่ะถ้าเขามีอาการชาแบบชาค่อนข้างหนานะแล้วก็ชาตลอดเวลาชาเหมือนคล้ายๆแบบจะจะฉีดยาชาค่ะแสดงว่าเส้นประสาทน่ะถูกกดทับเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เป็นการกดทับที่แบบตลอดเวลานะอันนี้อาจจะต้องพิจารณาผ่าตัดนะคะกรณีที่สองก็คือว่าถ้ามีอาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อเป็นลักษณะที่แบบ สมมุติว่าเนี่ยเรากระดกข้อมือเนี่ยต้านกับแรงโน้มถ่วงไม่ได้อาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อเหมือนคล้ายๆเป็นอัมพาตค่ะอย่างเช่นลักษณะแบบนี้นะเรากระดกข้อมือต้านกับแรงโน้มถ่วงเนี่ยไม่ได้เลยนะอันนี้อาจจะเป็นข้อบ่งชี้หนึ่งที่คุณหมอค่ะอาจจะต้องพิจารณาผ่าตัดนะคะแต่ถ้าเกิดเรายังสามารถต้านแรงได้นะคะโดยปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักกายภาพหรือคุณหมอนะเขาก็จะมีการเช็คว่าโอเคถ้าเกิดคนไข้ยังสามารถต้านแรงนะต้านแรงที่ออกแรงต้านตรงนี้ได้นะคะแต่อ่อนแรงยังไม่มากอย่างเงี้ย คุณหมอเขาก็จะส่งตัวให้ทำกายภาพอะค่ะดูสัก หนึ่งถึงสาม เดือนนะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ที่ปกตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อบ่งชี้ที่ค่อนข้างสำคัญที่คุณหมอจะพิจารณาผ่าตัดนะคะก็คือหนึ่งอาการชาสองอาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อนะเขาก็จะมี limit criteria ว่าโอเคชาระดับนี้อาจจะต้องรีบผ่าตัดหรือว่าอ่อนแรงขนาดนี้อาจจะต้องรีบผ่าตัดนะซึ่งถ้าเกิดเราไปพบคุณหมออะค่ะโดยปกติแล้วอ่ะคุณหมอเขาก็จะต้องมีการตรวจประเมินนะคะเกี่ยวกับเรื่องอาการชาแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องกำลังกล้ามเนื้อนะคะเขาก็จะมีให้เราทำท่าทางแล้วก็มีการออกแรงต้านกันนะคะร่วมกับการทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะเพราะว่าการทำ เอ็ม อาร์ ไอ อ่ะจะเป็นการตรวจวินิจฉัยที่เราสามารถเห็นได้ว่าเรามีการกดทับของเส้นประสาทจากอะไรตัวกระดูกนะคะหรือว่าจากตัวหมอนรองกระดูกนะหรือมีภาวะอย่างอื่นนะคะกดทับเส้นประสาทหรือไม่อย่างไรนะการทำเอ็กซเรย์อย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถเห็นนะรายละเอียดของหมอนรองกระดูกหรือเส้นประสาทได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะทำการผ่าตัดเนาะคุณหมอเขาจะต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะเพื่อที่จะดูว่าตรง บริเวณไหนอวัยวะไหนนะที่มีการกดทับของเส้นประสาทเราไปพบคุณหมอนะคุณหมอแค่ซักประวัติอย่างเงี้ยนะแล้วก็ฟังเราอย่างเดียวไม่มีการตรวจรับรู้ความรู้สึกนะไม่ตรวจ sensation เนาะแล้วก็ไม่ได้ตรวจกำลังกล้ามเนื้อหรือหรือที่เรียกว่า muscle power นะคะอันเนี้ยเนี่ยแล้วบอกพิจารณาให้ผ่าตัดนะโดยดูจากภาพ เอ็ม อาร์ ไอ อย่างเดียวนะคะอันเนี้ยเราแนะนำให้เปลี่ยนโรงพยาบาลค่ะเพราะว่าการที่ดูจากผล เอ็ม อาร์ ไอ อย่างเดียวผล เอ็ม อาร์ ไอ ไม่ใช่ผลวินิจฉัยที่เราจะผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัดนะคะคุณหมอต้องมีการเช็ครับรู้ความรู้สึกว่าการรับรู้ความรู้สึกแบบเอาสำลีสัมผัสหรือว่าเอาแบบเป็นลักษณะแหลมๆเหมือนไม้จิ้มฟันหรือคลิปหนีบหนีบกระดาษนะคะจิ้มเพื่อเปรียบเทียบระหว่างข้างซ้ายและข้างขวาในแนวที่เส้นประสาทไปเลี้ยงเส้นเดียวกันเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะแล้วก็ต้องมีการเช็คกำลังกล้ามเนื้อนะคะว่ากล้ามเนื้อที่เส้นประสาทที่มาเลี้ยงอ่ะที่คาดว่าจะมีการกดทับอ่ะเขามีการอ่อนแรงนะคะหรือว่ากำลังกล้ามเนื้อยังปกตินะคะอันเนี้ยก็จะเป็นการ ตรวจประเมินทางกายภาพนะเพื่อที่จะยืนยันกับผล เอ็ม อาร์ ไอ ที่เห็นเพราะหลายเคสนะผล เอ็ม อาร์ ไอ ดูแบบโอ้โห นะเคลื่อนสักขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วอาการคนไข้ไม่มีเลยอันนี้เขาก็จะไม่พิจารณาผ่าตัดนะคะก็จะส่งทำกายภาพนะดูสัก หนึ่งถึงสาม เดือนร่วมกับการกินยากับการพักถ้าเกิดเราทำกายภาพแล้วดีขึ้นดีขึ้นนะคะคุณหมอก็จะให้เราเนี่ยทำกายภาพต่อเนื่องแต่ถ้าเกิดทำกินยาทำกายภาพแล้วพักแล้วยังไม่ดีขึ้นนะคุณหมอก็จะมีวิธีการรักษาขั้นต่อไปซึ่งยังไม่ถึงขั้นผ่าตัดนะอาจจะเป็นการฉีดยาอะไรบางอย่างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็แล้วแต่คุณหมอพิจารณานะจน worst case ที่สุดแล้วอะค่ะ มันไม่ดีขึ้นนะมันไม่ดีขึ้น worst case ที่สุดแล้วมันไม่ดีขึ้นนะคะอันนี้คุณหมออาจจะแนะนำให้การผ่าตัดเป็นอีกหนึ่งทางเลือกซึ่งโดยปกติแล้วมันจะเป็นเอ่อ last choice เลยค่ะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นทางเลือกสุดท้ายให้กับคนไข้เพราะว่าคนไข้ที่มีภาวะหมอนรองกระดูกปลิ้นนะคะหรือว่าตัวกระดูกเคลื่อนเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ต้องผ่าตัดนะคะแต่ถ้าเกิดใครมีอาการอย่างที่เราบอกคือชาหนามากๆตลอดเวลาหรือกล้ามเนื้ออ่อนแรงมากๆนะคะอันนี้คุณหมออาจจะต้องพิจารณาผ่าตัดนะถ้ายังไงเราไปพบคุณหมอแล้วคุณหมอพูดไม่ตรวจอะไรเลยส่ง เอ็ม อาร์ ไอ นะคะแล้วบอกผ่าตัดเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนไปหาคุณหมอคนที่สองคุณหมอคนที่สามนะแล้วก็อย่าลืมเอาผล เอ็ม อาร์ ไอ หรือผลเอ็กซเรย์ที่เราเคยทำแล้วเนี่ยไปด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะเอาผล เอ็ม อาร์ ไอ ของเราเนี่ยติดตัวออกไปหาคุณหมอที่อื่นนะคะสุดท้ายนี้ค่ะอยากขอฝากไว้ว่าอย่าให้ความเจ็บปวดที่แสนทรมานตรงนั้นนะคะเป็นเงื่อนไขเดียวที่เราจะทำการผ่าตัดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราผ่าตัดแล้วอะค่ะบอกได้เลยว่ามันเป็นแค่การแก้ที่ปลายเหตุและมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราต้องมาดูแลตัวเองมากกว่าเดิมนะมากกว่าตอนผ่าตัดอีกเพราะว่าโครงสร้างของกระดูกหรือหมอนรองกระดูกเราเนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะยังไงคลิปนี้เราฝากไว้ให้คนไข้ได้คอยตระหนักรู้นะคะแล้วก็ฝากถึงคนที่เรามีอาการด้วยนะคะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดี